ถามว่าทำไมมันเล่นไม่ค่อยได้ดูดู ดูดูมือมือหนึ่งเขานั่งซ้อมกันเครียดไอ้นี่
หนูกำลังจะมาซ้อม
ดูดูดูเอาดูเอาทุกคนดูเอา ไม่ต้องอะไรบรรยายไม่ต้องอธิบายมากมีคนว่าครูหมูด้วยว่าทำไมไม่ให้โอกาสแก้มบุ๋มเล่นเป็นตัวหลักบ้างให้บ่อยแล้วดูมันทำตัวดิ
มันมันเป็นเทคนิคค่ะ เทคนิคโดยการเดินไปเดินไปคุยกับคนอื่นมันจะทำให้เรารู้ว่าคนอื่นมีหลักการเล่นยังไงเพราะฉะนั้นเราจะได้เล่นตรงตรง เซนส์เขา
ครับ
พี่ไม่พี่ก้องพี่ก้อง
เขาทำไง
เราต้องทำตาไงวะ
มันต้องทำตาแบบ
เราเราต้องทำตาแบบหลับตา
เองมัน
พัดไปพี่ดิให้ไหม
ขนตามัน
ไม่หนีไม่หนีไม่โดนไม่โดนไม่โดน โดนไหมคะ
ลืมตาขึ้นลืมตามองมองสูงมองสูงเออเออเอออุ้ยขนตายาวมาก
เออใช่ไหม
ว่าหนีบลูกตา
เฮ้ยมองสูงมองสูง
ระวังหนีบหนังตานะ
ไหน เฮ้ยพี่โตก็ไม่บอกอ่ะ ครูจะพูดอะไรอ่ะ
ลองอย่าลืม อ่ะไม่พูดละซ้อมต่อ
สวัสดีครับ วันนี้มาทำอะไรครับ
อ๋อมาอีครับ
ฮะ
อ๋อมาอีครับ
อ๋ออ๋ออ๋อมาอี
อ๋อมาอี
เออัพ เขาทำอะไรกันอ่ะ
ผมมึงแปลงครับ
ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะคุณก้าง
ตัดคลิป
โอ้ชินจ้ะ
เออเด็กเด็กใหม่เด็กใหม่ฝึกตัดคลิป
เริ่มงานเส้นแล้วนะ รู้แล้ว
เออนี่แหละ กำลังดี
เดี๋ยวแล้ว
ก็มันเปลี่ยนแล้ว ใช่แล้วหนูก็ไปเปลี่ยนสคริปต์แล้วหนูก็อันนี้ไปคืน แล้วแล้วไอโอ้มันก็หยิบอันนี้ให้หนู
ครับผมสวัสดีผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ประถมอินดี้ครับผมกลับมาแล้วนะครับผมหลังจากที่เขาไปเที่ยวทางใต้มาสัปดาห์หนึ่งเต็มๆปล่อยให้แก้มบุ๋มอยู่อย่างอ้างว้างเดียวดายเฟ้งฟ้างกลางทะเลแสนเปี่ยว <laughs> เป็นไงความรู้สึกวันในวันที่พี่แอมไม่อยู่แล้ว
รู้สึก โดดเดี่ยวดีค่ะ
<laughs> ได้แล้วแล้วกูไปไปดูกล้องตรงคีย์บอร์ดเห็นนิ้วสั่นอยู่ตลอดเวลาเลย
จริงเหรอ
เออหนูหนูของขาดปะลูกหนูของขาด
เอง
<laughs> นะวันนี้มาซ้อมแตรวงกันนะครับสมาชิกก็น่าจะครบแหละคิดว่าครบไหม
ครบค่ะ
ครบอ่าครบแล้วก็มีเพิ่มนะครับนะเหมือนเดิมนะครับสมาชิกของเราก็มีน้องจุกนะครับที่เพิ่มมาอ่าเราไม่ได้เอาจุกมาเข็นรถนะครับเอาจุกมา เป่าทรอมโบนแต่ว่าช่วงนี้ก็ช่วงที่ปรับตัวรอปรับตัวให้เข้ากับวงนี้ก็ให้เข็นรถไปก่อนนะครับเพราะว่าพี่เพลงไม่ว่างนะครับนะเดี๋ยวค่อยๆปรับตัวไปนะครับให้เวลาประมาณสักปีหนึ่งเนี่ยน่าจะเข้าที่เข้าทางแล้วแหละ นะต้องใช้เวลานานนะเราไม่ใช่ลูกเทวดานะครับที่จะเอามาอยู่แป๊บเดียวแล้วเก่งเลยนะครับไม่ไม่มีทางนะครับต้องให้ค่อยค่อยๆให้เขาปรับตัวไปเนาะเหมือนหลายๆคนที่คาดหวังกับจิ๋วว่าจิ๋วต้องเหมือนพี่กั้งต้องทำให้ได้แบบพี่กั้งแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะกั้งเขาสะสมบารมีมานานหลายปีนะครับสะสมความบ้ามานานหลายปีอ่ะเดี๋ยววันนี้จะพามาดู บรรยากาศการซ้อมแตรวงกันนะครับนะวันนี้ไม่ได้ต่อเพลงใหม่นะพอดีครูหมูจัดสคริปต์ใหม่นะครับจัดสคริปต์ใหม่แล้วก็จะมาดูมาต่อหัวท้ายเพลงเฉยๆนะครับไม่ได้ซ้อมเต็มเพลงนะวันนี้นะพรุ่งนี้มีงานที่จังหวัดระยองนะครับนานๆมีงานทีที่ระยองโอ้ดีใจมากๆเช้าที่ระยองแล้วก็บ่ายที่ระยองเหมือนเดิมก็งานเดียวกันนั่นแหละ <laughs> ที่แรกเขาจองไว้บ่ายนะครับทีนี้ก็ขอเลื่อนเวลามาขอเช้าด้วยได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็อีกวันหนึ่งนะครับวันอาทิตย์เราก็มีงานที่ เช้ามีงานที่ชลบุรีแล้วก็บ่ายมีงานที่ ปราจีนบุรีนะครับมาดูกันว่าเราจะเดินทางทันหรือเปล่านะครับด้วยเวลาที่จำกัดนะครับผม แต่เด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 โซโล่จบ แอมเขาไม่แอมเขาไม่ฟังเราหรอกเขาก็เล่นหัวเพลงเหมือนเดิม ปั๊บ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 ตึงตึงปั๊มตึงโต๊ะตึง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 ต้องต้องตึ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 งขึ้นพยายามอย่าฟรีนาน
เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย อันแน่ แหมแหมแหม แหมแหม
ทำตัวแบบนี้ จับเข้าคุกเลยดีไหม
นี่ครับ
เฮ้ย
เปิดความสิว กำลังซ้อมอยู่ดีกองแตกครับผมโอ้กองแตกอีกแล้ว
เป็นหรอใบใบเก่า
มันมีมันมีหนังอยู่อ่าเก็บไว้ไหนก็ไม่รู้จำ หนังใบอันนี้ใบใบหลักเลยโอ้โอ้อย่าตีใบนี้บ่อยสุดเลย ครับถามว่าทำไมมันเล่นไม่ค่อยได้ดูดู ดูดูมือมือหนึ่งเขานั่งซ้อมกันเครียดไอ้นี่
หนูกำลังจะมาซ้อม
ดูดูดูเอาดูเอาทุกคนดูเอา ไม่ต้องอะไรบรรยายไม่ต้องอธิบายมากมีคนว่าครูหมูด้วยว่าทำไมไม่ให้โอกาสแก้มบุ๋มเล่นเป็นตัวหลักบ้างให้บ่อยแล้วดูมันทำตัวดิ
มันมันเป็นเทคนิคค่ะ เทคนิคโดยการเดินไปเดินไปคุยกับคนอื่นมันจะทำให้เรารู้ว่าคนอื่นมีหลักการเล่นยังไงเพราะฉะนั้นเราจะได้เล่นตรงตรง เซนส์เขา
ครับ สังเกตดูดีๆบางงานอ่ะบางงานแก้มจะเล่นคนเดียวนะแอมแทบไม่ได้เล่นเลยมีคนบอกว่ากูไม่ค่อยให้โอกาสแก้มบุ๋มเล่นบางงานนี่แอมแอมแทบจะเดินเฉยๆเลยตีชิงอย่างเดียวเลยนะแก้มบุ๋มจะเล่นเหมางานเลยนะเราเราแบ่งสคริปต์กันแหละนะคนละครึ่งนะครับนะลองสังเกตดูดีๆนะครับ
ทำไมทำอย่างนี้ตีกลองแตกทำไมเนี่ย
โอ้กำลัง
ขอโทษได้ไหม
วันนี้ว่าจะทำสถิติซ้อมเร็วที่สุดอยู่
เอากุญแจกองเลย
เออต้องมา เปลี่ยนหนังกองอีกฮะมึงเอ้ยแบบได้รถล้มเหรอ
ไม่ เล่นเล่นตะกร้อ
อ๋อนึกว่ารถล้ม เขาจะถามรถเป็นไรไหม
โอ้
อกหักครับเลยเตะตะกร้อเล่นอันนี้
เป็นไรเรื่องธรรมดาอกหักเป็นเรื่องธรรมชาติของวัยรุ่น
จริงเหรอ
ใครก็ต้องเคยผ่านจุดนั้น
จริงเหรอเตอร์
เตรียมเตรียมของขวัญไว้สอง
ใครช่างทำปีเตอร์ได้ลงคอปะ
ใต้ดินหาเลยเนี่ยไม่งั้นไม่เจอ
เฮ้ย
เออบอกแล้วมีมี
อะไรเนี่ย
เฮ้ยทุกคนดูนี่ทุกคนดูนี่
เลโม่นี่แหละ
รู้ตัวแม่งแม่งถอยเลยแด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 
เอาจนกว่าจะทะลุอ่ะ
เดี๋ยวแม่งดราม่าอีกกูแกล้งเด็กอยู่ทำพัดทำไม อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนให้เลยเปลี่ยนให้เลย อันนี้เป็นยี่ห้ออังกอร์ by เลโมนะครับ ถ้าเกิดว่าซื้อเลโมมาหนังเลโมจริงมันแพงมาก เราไม่มีปัญญาซื้อหรอก เราก็เลยซื้อ by เลโมมาเนี่ยเราก็ถือโอกาสเอาหนังกองเก่าทิ้งนะ นั่นแหละเอาเปลี่ยนก็เลยเปลี่ยนทั้งชุดเลยมันจะได้มันจะได้รู้ว่า
เอาไปขายนี่
แล้วพวกนี้ก็เอาเอาไว้เป็นสำรอง
อันนี้เราเดี๋ยวกูทำตรงนี้ให้
แล้วก็เขียนวันที่ติดไว้ว่าเปลี่ยนเมื่อไหร่ ถ้ามันทำแตกก่อนห้าปี
โอ้โห
หักตังค์มัน
จ่ายตังค์เราเลย
หักสามเท่า หนังกองชุดหนึ่งต้องอยู่ได้ห้าปี ถ้าคนปกติตี ไม้กองปีละสี่คู่ก็พอแล้ว อันนี้แม่งงานละห้าคู่
งานละห้าคู่
เปลืองที่ไหน
ไอ้โอ้มึงยิน
ไหนๆก็เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนให้หมดเลยนะ ก็จะได้หนังเสียงมันจะได้ตั้งง่ายบางทีหนังมันคนละยี่ห้อนะเปลี่ยนตั้งยาก อังกอร์ by เลโมนะครับ Made in Taiwan ไต้หวันนั่นแหละนะ
ไต้หวัน นี่นะคะมาซ้อมดนตรีนะ
พี่ยามทำให้ผม
เอ้ยทำไมต้องตาย
เนี่ยตอนผม
ไอโอ้ไอโอ้หนักป่ะพี่โอ้หนัก
โคตรงอนเลย
เฮ้ยพี่ไอแอม
งอนเยอะเกิน
พี่ไม่พี่ก้องพี่ก้อง
ต้องทำไง
เราต้องทำตาไงวะ
มันต้องทำตาแบบ
เราเราต้องทำตาแบบหลับ
เองมันมีพัดไปพี่ดิไปไหมเอาไหมเฮ้ยพัดจากหนีวะเดี๋ยว
ไม่หนีตา
ไม่หนีไม่หนีไม่โดนไม่โดนไม่โดน โดนไหมวะ โดนปะวะมันโดนปะวะ
ไอเตอร์มันก็ไม่ห้ามอะไรเลยเนาะ ก็ปล่อยเขาทำหน้าทำ
อุ้ยเราเราประทับฝีมือกันไหมพี่
เออใครใครดัดได้ยาวกันลืมตาขึ้นลืมตามองมองสูงมองสูงเออเออเอออุ้ยขนตายาวมาก
เออใช่ไหม
ว่าหนีบลูกตา
เงยมองสูงมองสูงอย่ามองข้างตานะ มันไม่หนีบ
ไม่เห็นหนีบเลย
หนีบปะ
ไม่โดนเลยเนี่ยยังไม่โดน
ลืมตาลืมตาของอ้าอย่างเงี้ย
หนูหนูรออยู่รออยู่
ไม่ต้องเศร้าอย่าร้องอย่าร้อง
อ่ะ
เออปากด้วย
เฮ้ยหนีบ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 หนังหนีบหนัง
เฮ้ยพี่ไปโดนดาน้อง
ร้องไห้เลย
พี่พี่น้องร้องไห้แล้ว
เจ็บแน่เลย
ไหน เฮ้ยพี่โตก็ไม่บอกอ่ะเฮ้ยพี่ทำน้องร้องไห้พี่ทำไม่เจ็บอ่ะเช็ดเช็ดก่อนเช็ดน้ำตาก่อน
วีโคตร
เออพี่โตพี่โตขน
ต้องต้องมองขึ้นบนอ่ะมัน
ไม่ไม่ไม่มองขึ้นบนดิหนูหนูจะมองอย่างเงี้ยมองอย่างเงี้ยน้ำตา
พี่มองขึ้นบน
ถ้าเจ็บบอกนะ
เจ็บ
เฮ้ยโอ้โห
ไม่แกต้องดัดอย่างนี้ดัดดัดดัด
มันสวยกว่าอีก
เราปีนี้ก็ไม่ได้รับน้อง
โดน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 ขนตา เออเป็นอุ้ยครู ครูให้ทายข้างไหนให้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 ดูว่าข้างไหนสวย
ข้างนี้สวย
โอ้โหหนูดัดเอง
เฮ้ย
อ้าวอันนี้เล่นเล่นของสูงแล้ว
แต่ในออมเนี่ยตามันเล็กๆเนี่ย ดัดยังไงให้ตามันใหญ่
แต่ขนตาไม่ขึ้นไป
ไหน
ดัดไงให้เวลาหลับแล้วไม่ลืมตา
ไม่ขนตางอนนี่มา
ขนตาดำยังไง
ตอนคืนได้นอนบ้างไหมลูก
ฮะ
ตอนคืนได้นอนไหม
หนูนอนนอนหนูนอน อุ้ย อุ้ยอุ้ยออม
หนูดัดเองปัดเองด้วย
ไม่ได้ครึ่งนึงของมึง
เหรอ นอนบ้างนะ
ไปตีบอลอะไรงั้นน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวอาศัยช่วงที่พี่แอมงงเนี่ยเรา
สวนเลย
เออสวนเลยพี่แอมกำลังงงอยู่เอาเลยเอาเลย
แป๊บนึงนะคะ
เฮ้ยโอ้โห เล่นไปเลยโอ้โอ้ตามใจแก้มบุ๋ม เฮ้ยมั่นใจหน่อยดิ เฮ้ยแก้มจะกดแล้วแก้ม
โอเคโอเค
อ่าไปไปไปเฮ้ยแก้มกดแล้วกดแล้วกดแล้ว
อืม
มันร้องจริงนะแอม แอมว่าอะไรมัน แกเป็นไร เอาเฮ้ยเป็นไรอยู่ๆก็ร้องไห้ ถึงแม่ขึ้นมาน้ำตามันก็ไหล โอ้ยอุลนายว่าแต่ละคนวะ เอาแก้ม
ห้ามทักเอาห้ามทักเดี๋ยวจะลองลองเยอะกว่าเดิม ทักทัก
แก้ม
ที่บ้าน ผมหักที่คาเฟ่
แก้มไม่ใช่คนแบบนี้นี่
ผมหักที่คาเฟ่
มันร้องไห้เหรอ
แต่สงกูสงสัยอยู่สงสัยอยู่เมื่อกี้มันบอกว่าเพื่อนมันด่า
ครูจะพูดทำไมอ่ะ
อ๋อก็ พูดให้สบายใจไงว่าจะมีพวกเราอยู่เนี่ยสิบกว่าคนเนี่ย
ด่าครับ
เออแก้มไม่ได้เดียวดาย อุ้ยลองอย่าลืม อ่ะไม่พูดละซ้อมต่อหรือภาษาอะไรกับเพื่อนด่าถ้าครูด่าเนี่ยน่าจะโกรธน่าจะร้องไห้มากกว่าแล้วครูด่าตั้งเยอะตั้งแยะไม่เห็นว่าอะไรเลยแค่เพื่อนด่าแค่นี้ อ่ะป้าพวกเราป้า
มาเป็นงูเนี่ย